สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัด Ground Crew Simulator นะครับ มีทั้งหมดสองสนามบินนะครับ เราสามารถเลือกได้ ใครอยากเล่น multiplayer สามารถเล่นได้เลย เดี๋ยวผมจะไปเล่นสนามบินแรกก่อน ก็คือสนามบินนี้ นี่เป็นสนามบินที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ โอเค เราเริ่มมาก็จะมีเครื่องบินกำลังจะมาลงจอดนะครับ ให้เราก็เราก็เตรียมกระเป๋า ผมก็จะเริ่มเตรียมกระเป๋าก่อนเลย แล้วผมค่อยลากออกก็ได้ Stop แล้วเราก็เอากระเป๋าใส่ ถ้ากระเป๋ามันหมด เราสามารถกดเมนูแล้วกดเพิ่มได้ ผมเพิ่งกดเพิ่มไปเมื่อกี้ ใครเห็นแสดงว่าตาดี มันก็จะพอเสกมาแล้วมันก็จะไหลตามทางมาครับ จะเล่นให้จบแค่แค่ตาเดียว โอเค เสร็จแล้วก็ปิดลากออกมา มันก็จะมีเครื่องเดียวสายการบินเดียวนะครับ เหมือนเขาน่าจะไว้อัปเดตทีหลัง ใครกลัวไม่พอก็กดไว้เลยนะครับ โอเค แล้วเราก็ลากไปต่อกัน โอเค ว่าไปที่สแตนเนาะ มา Face me กด Z กด X ไปให้เลี้ยวซ้าย กด Z ก็ขวา แล้วก็กด C หยุด แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเปิดให้เราเปิดอย่างนี้ก่อน เราทำพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ วางไว้อย่างนี้ แล้วผมก็จะเอามาชิวไปเก็บ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะทำไปเอารถก่อน ให้เราเปิดมาอย่างนี้ แล้วก็นำอันนี้มาครับ แล้วกด E ใส่เข้าไป แล้วกด T กดอันแรก เพื่อบอกให้เขาปิด เอ พี ยู บนเครื่องบิน สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า เอ พี ยู คืออะไรก็คือ ก็เครื่องที่เอาไว้เหมือนปั่นไฟในเครื่องบินนะครับ กด T ได้เลย ล็อก เฮ้ย โย่ ช่างมัน นี่แหละนะบั๊กเกม เอาคันเลย กด Z เอาขึ้น กด X เอาลงนะครับ ดูทางซ้ายก็ได้ แล้วก็เอานี่ปิด แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดประตู มันจะไม่มีผู้โดยสารเพราะมันว่างเปล่าเลย วิธีเปิดนะครับ กด F แล้วก็ กดมาทางนี้นะครับ ทำ ทำแบบเดิมกับอีกข้างหนึ่ง ถือว่าเหมือนจริงอยู่ ขั้นตอนต่อไปคือการไปเอาโหลดกระเป๋าเข้าเครื่องนะครับ ให้เราเอาอันนี้มาก่อน หรือจะเอารถคันนี้มาก่อนนั่นแหละ ผมจะเอาอันนี้ก่อน กด Z เอาขึ้น กด X เอาดาเอาลงเหมือนเดิม แล้วเราก็กด C มั้ง แล้วเราก็ไปเอารถที่เราเอากระเป๋าไว้ขับไป ถ้าเราเล่นเกมนี้แล้ว เราโหลดกระเป๋าไป เราเล่นแล้วโหลดกระเป๋าเข้าไป แล้วพอเครื่องบินกลับมาอีกครั้งนะครับ มันจะกลับมาพร้อมกับเครื่องบินก็ต้องเอาอันนั้นมาใส่กระเป๋านะครับ ถือว่าเหมือนจริงมาก ภาพก็เหมือนจริง ใส่กระเป๋าเข้าไป เมื่อเสร็จแล้วก็ปิด แล้วมันจะลอยอากาศนะครับ สเต็ปต่อมาคือการปิดก็ไปทางตรงข้ามกับที่เราทำกันตอนนั้นนะครับ มันก็จะค่อยๆปิดลงมาอย่างนี้ ให้สุดเลยก็ได้นะครับ ต้องสุดเลยนี่หว่า สุดแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ ให้เราก็ปิดไป แล้วก็เหมือนเดิมกับอีกฝั่งหนึ่ง ขึ้นไป ใครทักมานี่ โอเค stop แล้วก็เอากระเป๋าใส่ ผมขี้เกียจเอากลับไปจอดที่เดิม ผมก็จะเอา ถ้าใครจะเล่นตาต่อไปก็เอารถไปจอดนู่นเลย ผมจะเล่นตาเดียว วิ่งได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องถอย เราไม่จำเป็นต้องถอยรถก็ได้นะครับ เราก็ปิดทับไปได้เลย ซึ่งก็ปิดอย่างช้าๆปิด ต่อไปก็คือการเติมน้ำมันโอเค วิธีเติมให้เรามาตรง ตรงจุดที่เราเติมกระเป๋าเข้าไป มาอยู่ตรงปีก มัน ถ้าเราอยู่ประมาณนี้ ออกมาจากเครื่องยนต์นิดนึง มันจะมีแบบนี้ ให้เรากด F ใครเล่นในโทรศัพท์ก็กดไปตรงๆเลย แล้วก็เราต้องมาเอา ไอ้ อันนี้ แล้วก็ดึงมันนะครับ ไปใส่ตรงนี้ เราไม่ต้องรอก็ได้ ผมนับ ห้าวิเลย โอเค ครบแล้ว เราก็กดจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ เสียงคอมผมน่ารำคาญนะครับ ตอนที่ เกมมันเก็บรายละเอียด โอเค แล้วก็เอา ไอ้อันนี้ออกเลย โอ้ย ผมลืมปิด คราวนี้ก็ทะลุเลยสิครับ โอเค รอให้ เอ พี ยู ของเขาสตาร์ทให้เสร็จก่อนนะครับ ใครรีบก็ เอาออกได้เลย โอเค แล้วก็ แล้วก็เอา เอ พี ยู ไม่ จี พี ยู ออก แล้วก็ เอาพวกนี้ออกด้วย แต่มันบางครั้งมันอาจจะบั๊กมันไม่ยอมเก็บนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็เก็บได้เลย ไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ เก็บไว้ในตัวก็ได้ อืม ต้องถือไว้ แล้วก็ กดเก็บ โอเค และแค่นั้นก็จะเป็นจบภารกิจของเรานะครับ สามารถดูเครื่องบินไปได้ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะกระโดดภายในสาม สอง หนึ่ง โอเค บ๊ายบาย